ปฏิบัติการเปลี่ยนแล้วสวยนะคะ พี่จิมก็เป็นช่างแต่งหน้าอันดับต้นๆเลยนะคะของประเทศไทยวันนี้เราต้องอย่างนี้ใช่ไหม เน็ตไอดอลต้องทำแบบนี้ใช่ไหมคะ <laughs> วันนี้เด็กๆจะขอให้พี่ๆทำอะไรนะ
กด subscribe
Subscribe and
แชร์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แฟนๆ MomMe Chidjun นะคะ วันนี้เนี่ยมามีมาที่ร้าน Mid Star นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยมามีจะมาเวิร์กช็อปค่ะ แต่งหน้า <laughs> ใช่แล้วคือการเวิร์กช็อปแต่งหน้านะคะ ปกติคือมามีเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้แต่งหน้าไม่ค่อยได้อะไรใช่ไหม วันนี้ก็รู้สึกว่าอยากจะมาเรียนนะคะมาเวิร์กช็อปให้ผู้เชี่ยวชาญก็คือพี่จิมนะคะ วันนี้เป็นเวิร์กช็อปที่พี่จิมจัดจัดขึ้นแบบว่า private เลยของพี่จิม Makeup นะคะเขาบอกว่ามันคือปฏิบัติการเปลี่ยนแล้วสวยนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเปลี่ยนแล้วจะสวยยังไงไปไปดูกัน อ่ามาแล้วมาแล้ว อ๋อนี่แหละค่ะปฏิบัติการเปลี่ยนแล้วสวยนะคะ โดยพี่จิมนะคะพี่จิมก็เป็นช่างแต่งหน้าที่แบบว่าอันดับต้นๆเลยนะคะของประเทศไทยวันนี้มีโอกาสได้มาเรียนแต่งหน้ากับพี่จิมรับรองว่าเราจะต้องแต่งหน้าได้สวยแน่นอน เอาละค่ะ เราจะมาเช็ดหน้าพลีชีพกันนะคะ ก่อนที่จะเริ่มแต่งเนี่ยก็ต้องเริ่มจากการเช็ดหน้าก่อนนะคะ เช็ดเอาเครื่องสำอาง หรือแป้งฝุ่นอะไรก็ตามที่เราทามาเนี่ยออกให้หมดก่อนนะคะ ให้หน้าเกลี้ยงเลย ลองนี้ก่อนนะคะสเปรย์น้ำแร่เห็นหน้าตัวเองไหม โอเคสดชื่น อันนี้ก็คือบำรุงเลยใช่ไหมคะ ก่อนแต่งต้องบำรุงก่อน ครีมกันแดดนะคะ step ที่สอง โอเคใส่บีมกันดีกว่า ค่ะ ทรี ซี อี นี่ทั้งหน้า ทาได้ทั้งหน้าเลยอะ
เอ่อใช่ค่ะแต่ว่าไม่ไม่ต้องเยอะมาก
เอาเหรอ ใส่ไปซะหมดเลย
แต่แต่ถ้าอย่างของคุณพลอยก็ก็ได้ค่ะเพียงแต่ว่าตรงช่วงบริเวณที่เป็นพวกหนวดเนี่ยเราเป็นคนมีแบบมีหนวดเยอะเงี้ยอาจจะแบบว่าไม่ไม่ต้องเน้นตรงช่วงบริเวณนี้มากเน้นบริเวณช่วงแก้มค่ะให้มันดูแบบเด้งๆใสๆ
พลอยก็เอากวาดหมดเลย ตอนนี้นะคะจะทารองพื้นแล้วนี่ ใช้ตัวนี้ ลอร่าเห็นไหมเนี่ยเราต้องอย่างนี้ใช่ไหม เน็ตไอดอลต้องทำแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะนี้ใช้แปรงด้วยสีเขาให้แปรง
อันไหนดีคะคุณพี่
อันนี้แปรงเขียว
ชิดไม่เคยใช้ไงชิดเลยแบบไม่มั่นใจอ่ะไม่มั่นใจในการแบบใช้แปรง
มันจะเป็นคือแบบใช้มันจะอยู่
แปรงมันนุ่มมากนี่คือแปรงของพี่จิมนะคะ
เดี๋ยวลองเทสดูก่อนนะคะอย่าเพิ่งลงทั่วหน้านะ
ดีมาก
ลองแต้มตรง
นุ่มมาก ต่อด้วยอะไรเอ่ยแป้งฝุ่นเหรอคะหรือว่าคอนซีลเลอร์ตรงไหนอีกไหมคะ
เอ่อคอนซีลเลอร์ เก็บรายละเอียดนิดหน่อยจริงๆขออนุญาตคุณเราด้านข้างๆเนี้ยมันจะเป็นรอยรอยแปรงนิดนึงเราต้องแบบว่าหันข้างเก็บรายละเอียดนิดนึงด้วยค่ะ เวลาเก็บรายละเอียดให้เราใช้ตรงนี้เล็ก tap tap เพื่อลบรอยเส้น tap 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 แล้วรอยเส้นมันก็จะหายไปมันจะไม่เป็นรอยมีแปรง คอนซีลเลอร์คุณพลอยลองเทียบสีดูนะคะ
ค่ะ
เปิดแปรงคอนซีลเลอร์ใช้เป็นความเป็นแบนเล็กๆค่ะ
อันนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ tap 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 ลงไปเป็นรอย นะ
เอาละ ความงามใกล้จะบังเกิดแล้วนะคะ โอเคนะคะตอนนี้รองพื้นแล้วก็ปิดริ้วรอยเม็ดต่างๆด้วยคอนซีลเลอร์เรียบร้อยแล้วต่อมาเราก็จะต้อง ทาแก้ม อ๋ออันนี้เป็น shading แน่ๆ shading ของ Chanel ตัวนี้ อันนี้คือเฉดตามแบบ แก้มอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เฉดนี่คือใช้แปรงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแปรงหัวตัดก็ได้ค่ะหรือว่าจะเป็นแปรงแบน tap tap ก็ได้ค่ะใช่ค่ะ
ตัวนี้ จะใช้แปรงแบน tap tap ตัวนี้นะคะ แล้วก็เราจะมาเฉดกัน เฉดลงยังไงนะคะ
เสร็จดูดแก้มค่ะ อ่า แล้วหันข้างค่ะ
ยังไม่ทันออกจากห้องก็ลืมแล้วค่ะ
ดูแนวเลยใช่ค่ะจากบริเวณไรผม ลากมาใช่ค่ะ ใช่แนวที่ประมาณนี้แหละแต่ว่าอาจจะไม่ต้องเข้ามาลึกมากก็ได้ แต่ถ้าอย่างคุณพลอยจริงๆก็เป็นคนที่หน้าเล็กอยู่แล้วนะคะ ไม่แนะนำให้ทำเยอะมาก
โอเคเบาๆก็พอให้พอมีมิติ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ให้พอมีมิติก็พอนะคะเฉดเบาๆเยี่ยมนี้ต้องดูดแก้มก่อนนะคะปัดเล่นไปก่อน อุ๊ย นะคะมีสีคงค้างอยู่ค่ะ มีวางกับดักไว้ค่ะนี่นะคะสำหรับการลงแป้งฝุ่น ต้องใช้แปรงฟูๆที่ใหญ่ที่สุด จิ้มลงไปที่แป้ง
แตะแป้งน้อยๆ พักที่ฝาแป้งก่อน
เอาแปะแป้ง
ให้เหลือเศษติดแป้งติดแป้งน้อยหน่อยอ่ะ แล้วก็แตะ
ค่ะ แตะลงไป
ยังไม่ต้องเกลี่ยค่ะ แตะใช่ แตะให้ทั่วหน้า
ทำไมแป้งไปอยู่บนหัวแม่คะ
แป้งอยู่บนหัวแม่ค่ะ
อยู่บนหัวแม่
กระโดดขึ้นไปได้ยังไงคะเนี่ย
มีไฮไลท์สีแป้งอยู่บนหัว
นี่แหละค่ะเป็นที่มาของคำว่าสวยตั้งแต่หัวจรดเท้าค่ะ
เออ นี่คือการลงพื้นผิวนะคะก็ง่ายๆประมาณนี้นะไม่ยากเลยสามารถทำได้สิบนาทีสิบห้านาทีจบ ง่ายมากนะคะ ขั้นตอนที่ จะทำต่อไปนี้เป็นสิ่งที่มามีไม่เคยทำมาก่อนเลยแต่งคิ้วต้องแต่งยังไงหรอ ปกติคือเป็นคนมีคิ้วอยู่แล้วไงคะก็เลยแบบไม่ค่อยได้ยุ่งกับคิ้วตัวเองเลยแต่ว่าวันนี้เราจะเขียนนิดนึงเพราะว่าพี่จินสอนแล้ว หัวคิ้วก็คืออยู่ตรงปีกจมูกปีกจมูกไปจนถึงตรงนี้คือหัวคิ้วคิ้วแบบหนูนี่หนูไม่เคยเขียนเลยพี่จิน
ไม่ต้องปัดปัดสีอย่างเดียวเลย
ปัดเบาๆเลยใช่ไหม
ปัดสีอย่างเดียวเลย
เห็นพี่จินบอกว่าหัว ในนะจุดที่สูงที่สุดของคิ้วคือต้องวัดจาก ตาลูกตาไป
อะไรใช่
ตรงนี้อันนี้คือสูงที่สุด เอาล่ะ อุ้ยเข้มไปไหมคะเนี่ยจะเข้มหน่อยไม่เป็นไร เราไปต่อกันที่สีตาดีกว่าค่ะนี่นะคะสีตาเราจะใช้ตัวนี้ อีตูดี้ค่ะเกาหลีเกาหลีแบบใสๆ everyday look ได้เลย ใช้แปรงนี้ดีกว่าแปรงสีแดง ถูกไหมเนี่ย
อ่า
อ๋อแปรงสำหรับตาต้องเป็นแปรงหัวกลมใช่ไหม่ลองก่อนนะ
ใช จริงๆมันมีต้องลงตรง
กลางเหรอ
ไม่ใช่ขอบอันนี้ก่อน
ขอบก่อน
ต้องใช้แปรง
แปรงเล็กกว่านี้แปรงแบนนี่เหรอ
แปรง มันมันข้ามไปไกลอะค่ะเพราะว่ามันอยู่ตั้งแต่ step แรก
อันนี้ไหมคะแบนแบน
อย่างนี้ลงแพ็คสีใช่ไหมคะอ่ะ ตัด
อ่าเลือกสีไหนคะ
เลือกสีใช้เป็นโทนของตัวนี้ก็ได้ค่ะ
ทั่วเปลือกตาบางๆทาไปเลย
ใช่ค่ะ อ่า
ความ กว้างประมาณนี้ได้เนอะ
ค่ะไม่ไม่ต้องขึ้นไปสูงมาก เวลาลงสีให้แพ็คแปรงแบบนี้ แล้วสีมันจะติดดีกว่าค่ะ
อ๋อมีหน้า เวลาลงตาทีไร
ไม่งั้นลงไปมันก็จะ
ไม่เคยติดเลย
สีไม่ขึ้น
อ๋อต้องแพ็คแบบกดลง่ใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ ใช
เดี๋ยวกดแพ็คก่อนนะคะ รู้วิธีแล้ว อ่ะ เท่ากันหรือยังสองข้าง มันข้างนี้จะยังน้อยกว่า ประมาณนี้นะ จากนั้น
ใช้สีออกสีพีชใช้แปรงอันนี้เลยค่ะแปรง แล้วก็คัดกระบอก
เนี่ยแหละ คัดกระบอกตา อะไรคือการคัดกระบอกตา คุณแม่กำลังเริ่มจะคัดกระบอกตา คือขึ้นมาอีกใช่ไหมคะ คัดกระบอกตา
นี่นะคะเวลาแตะตั้งแปรง
จิ้มไปเลย
ตั้งแปรงแล้วก็มาตั้งที่ตา
ค่ะ
นี่
อ๋อ ต้องตั้งแปรงด้วย
ถูกเพราะถ้าเกิดคุณแม่นอนแปรงอย่างเงี้ย
ค่ะ
เวลาที่เรานอนแปรงพื้นที่มันก็คือไม่ใช่แค่ตรงกระบอกตาที่เราต้องการแล้วมันจะกลายเป็นถ้าทาทับสีที่เราลงไว้เมื่อกี้ทั้งหมดสีก็จะปนกันไปหมดเลยค่ะ
อ๋อ I see คือต้องให้มันเป็นช่วงๆ
ใช
เราก็ต้องตั้งแปรงแบบนี้
่
แล้วเวลาทาก็ต้องตั้งแปรงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เวลาทาใช้ข้อมือค่ะ
ใช้ข้อมือ
อ่า
โอ้ยแม่ไม่เคยเลยเขาบอกต้องทาต้องใช้ข้อมือ อีแม่เนี่ย
แม่ใช้ข้อศอก
อ่ะ โอไหมคะ
อ้าวสวยนะ
มีกระบอกตาแล้วนะคะ
มีกระบอกตาแล้ว
เราก็
แล้วคุณแม่อยากให้แบบว่าตรงกลางตาคุณแม่ดูแบบว่าวิ้งวิ้ง
วิงวิงหน่อยก็เสริมเข้าไปอีก
เอาสีอ่อนก็ได้สีสีนี้ก็ได้ค่ะเอาแปรงแบนค่ะคุณแม่ต้องเปลี่ยน
สีนี้ เอาแปรงแบนเปลี่ยนแปรงอีกแล้วค่ะ
นี่ค่ะแตะ
อ๋อ แล้วก็กดลงกดลง
แตะแบบนี้นะ แล้วก็แตะแค่เฉพาะตรงกลางตา
ตรงกลางตาเท่านั้น วิงยัง <laughs> อยู่แล้วเหรอคะ
เออสวยมากค่ะ
ต้องทำอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
มันมันจะดูเข้มมันจะดูเป็น
ไหนเอ่ย
อ่ะน้องดีไหมพี่
ก้อนๆไป
สวย วิงวิงโอเคเหลือสีลิปที่เป็นลิปบำรุงไปเลย
สีลิปไปเลยใช่ไหม
ดูสิพวกพี่ตกงานแล้วนะเนี่ยมาอีเวนต์แต่งเอง
นี่ ไม่หรอก
เดี๋ยวไปหา
สวยแล้วอะ โอเคเหลือแต่ลิปทาลิปก่อน โอ๊ยเยอะไปอะ ใช้แป้งไหนทาลิป
อ่าอันนี้ได้ค่ะนี่
เนี่ยเหรอ
อ่าค่ะ
นี่ค่ะแต่งเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างสีตาสีปากตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะก็เป็น everyday look ได้เลยเนี่ยที่จะต้องเพิ่มต่อไปรู้แล้วว่าจะต้องแต่งยังไงทั้งตาทั้งปากนะคะตอนนี้ก็สวยไหม หน้าเปลี่ยนไปไหมคะ <laughs> วันนี้ดีมากๆเลยนะคะได้มาเรียนกับพี่จิมก็ได้รู้เทคนิคการแต่งหน้าเยอะขึ้นเลยก็ได้เพิ่มทักษะแล้วก็ skill ที่สามารถนำไปใช้ได้นะคะง่ายๆเลยแต่งหน้าแบบนี้ไม่ยากเลยนะคะต่อไปจะนำกลับไปใช้แล้วก็จะไม่ปล่อยให้หน้าโล้นอีกแล้วทั้งสีตาแล้วก็ปากอะไรอย่างนี้นะคะเราก็จะพยายามแต่งหน้าให้มากขึ้นเนาะโอเควันนี้มามิลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ใช้อันนี้เหรอ
และปะแตะแค่ตรงกลางตาอย่างเดียวตรงกลางตา
อ่ะอ่ะเติมให้แม่ได้
อ่ะกี้ทำกี้ทำให้แม่แม่จะได้รู้เรื่อง
พี่สีเติมให้
แม่จ้างช่างเหมือนเดิมค่ะ
ไม่แค่การแค่การสะบัดข้อมือแม่ก็ไม่ได้แล้ว
บ๊ายบาย